สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็พบกับรายการ
สองพี่น้องคตปลอมนะครับ
เสียงน้องหมาร้องนะคะ น้องหมาเพิ่งทำหมันนะคะ ก็วันนี้นะคะก็กลับมาอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำคลิปรีวิวแมวกันนะคะ ซึ่ง มีเล่าสิว่าเป็นมายังไง
อ่ะก็เป็นแมวที่ว่า เก็บมาเลี้ยงเพราะว่าแม่มันตายตอนแรกเอามาเก็บมาเลี้ยงสองตัวแต่ว่าตัวหนึ่งก็ตายตามแม่มันไปเพราะว่าเหมือนแบบป่วยเป็นโรค เหมือนแบบติดเชื้อในกระเพาะหรืออะไรสักอย่างแล้วคราวนี้มันยังเด็กอยู่นะฮะมันก็ภูมิมันยังไม่แข็งแรง
แล้วก็ซึ่งแมวแม่แมวที่มันมาคลอดลูกทิ้งเอาไว้อ่ะคือเป็นวันที่แบบหลังจากพ่อของบอสกับวินเสียไปประมาณ2 วันและแม่แมวมันก็มาคลอดลูกทิ้งเอาไว้ใช่ที่หน้าบ้าน
ตอนแรกเนี่ยตอนนั้นก็ยังไม่ได้เก็บมาเลี้ยงนะคะแค่ว่าแม่มันทำลูกมันร่วงลงมาจากหลังคาแล้วจากนั้นก็เอามาอาบน้ำเพราะมันโดนมดกัดแล้วก็เอาลูกไปคืนให้แม่มัน ก็แม่มันก็เอาไปแบบนั่นแหละ อย่ามายุ่งกับลูกฉัน
แม่มันก็เอาแบบหมายถึงว่าแบบอย่ามายุ่งและสุดท้ายก็คือแม่มันน่ะตาย
ครับ
ใช่พอแม่มันตายปุ๊บน้องก็เลยไปเก็บลูกแมวมาเลี้ยงนะคะซึ่ง
อืมครับ
ตอนแรกมี2 ตัวนะคะแต่อีกตัวหนึ่งก็คือทนแบบสุขภาพไม่ดีนะคะก็เลยสิ้นชีวิตไปแล้วนะคะ
อันนั้นเราก็เล่าไปแล้วนี่
นั่นแหละ
โอเค <laughs> โอเคฮะ
<laughs> ก็เลยเอาไปฝังนะคะซึ่งฝังไว้ตรงนี้เอง
ครับ
นะคะเราก็จะมารีวิวแมวตัวนี้นะคะที่น้องเก็บมาเลี้ยงนะคะซึ่งชื่อเนี่ยยังไม่ได้ตั้งกันเลยนะคะ
ครับก็อยากจะลองให้ทุกคนคอมเมนต์ชื่อมานะครับว่าชื่ออะไรดีถ้าเกิดว่าชื่อไหนแบบถูกใจแบบทีมงานของเราเบื้องบน โอ้พูดเหมือนช่องตัวเองพูดเหมือนช่องเราดูใหญ่มากเลยนะ
ก็ใหญ่ในระดับหนึ่ง
อ๋อ
ผู้ติดตามล้านกว่า
โอเค
<laughs> โอเคนะคะ
เรียนอยู่แค่สองคน
ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าแมวจะเป็นยังไงอ่ะวินไปหยิบแมวมา
โอเคครับ
ซึ่งแกระหว่างที่น้องไปหยิบแมวนะคะนี่ก็อันเนี้ยที่บอสทำคลิปปลูกต้นไม้ใน IG ไปนะคะนี่ยังไม่ขึ้นเลยนะคะ3 ต้นเลยยังไม่โผล่มานะคะหรือแบบอาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งปลูกไปแค่2 วันด้วยแหละก็เลยยังไม่ขึ้นนะคะแล้วเราก็โรยปุ๋ยไปเยอะมากนะคะ
นี่ครับ
นี่มาแล้วนะคะ น่ารักมาก
ไหนโชว์ตัวหน่อยเงี้ยว
นี่บอสชอบสีน้องมากนะคะนั่งลง
นี่ดูนี่มันมี่แมงสกาหลับบนหัวด้วยเนี่ย
นี ซึ่งน้องดื้อมากนะคะคือแบบดื้อมากเลยนะคะอาจจะตั้งชื่อว่าอะไรเดียไอ้ดื้อไหม
อาจจะตั้ งชื่อว่า
มันโตแล้วว่ามันต้องมีชื่อแล้ว
ตุ๊ป่องไหมมันอ้วนแต่มันเป็นตัวเมียไง
แต่ว่าอ้วนมากนะคะนี่ดูท้องน้อง คือน้องท้องป่องแค่ตรงท้องเด้อ
<laughs> อื
ลองเล่าวีรกรรมน้องสิ
เออ ก็ ตัวนี้นะครับมันก็วีรกรรมมันเหรอก็อย่างเช่นเวลามันเป็นแมวที่ค่อนข้างนิสัยแปลกนะ มันแบบมัน ถามว่ามีกระบะทรายไหมฮะมีแต่แบบตอนช่วงแรกๆที่เก็บมาเลี้ยงเนี่ยมันนอนในกระบะทรายแล้วมันก็ไปอึข้างนอก
อืม อืม
ตกแบบ ซื้อมาเพื่อตอนนั้นจะคิดเลยนะคือแบบมันเข้าไปนอนเล่นในกระบะทรายมันใช้ได้คุ้มมากโอ้
เชื่อเพราะว่า
ไม่เป็นไร
เมื่อเช้าอ่ะ
โอ้ หมานอนอยู่ตรงนี้นะครับข้างล่างเลย
เพราะว่าเมื่อเช้าอ่ะฉันเดินออกมาฉันดูในห้องครัวเลยจ้ะนั่งคุกเล่นขี้ตัวเองจ้ะนั่งปัดขี้ตัวเองแล้วแบบฉันเอามาหอมเอามากอดแบบสุดยอดมาก
ไม่แปลกใจเลยทำไมสิวไม่หายสักทีเนี่ย มันเป็นแมวที่แบบแปลกมากตอนแรกกะว่าจะตั้งชื่อว่าโสโครกแล้วนะเนี่ย <laughs> และ วีรกรรมอีกของมันเหรอฮะก็เวลาเข้าไปอึในกระบะทรายใช่ไหมมันชอบเขี่ยทรายออกมาข้างนอกกระบะ
อืม
บางครั้งก็เขี่ยอึออกมาเล่นอย่างเงี้ย
อืม
แล้วบาง
เยี่ยวเยี่ยวมีปะ
ฮะ ถ้าตอนที่เอามาเลี้ยงครั้งแรกๆในช่วงอาทิตย์2อาทิตย์แรกมันจะแบบชอบฉี่ข้างนอก ชอบฉี่ข้างนอกไม่รู้เป็นไรฮะ
เอ้า อืม ต่อไปถามพี่เล่าวีรกรรมของแมวตัวนี้บ้าง ซึ่งวันที่ฉันมาวันแรก วันที่ฉันมาอยู่นี่วันแรก คือแบบอีดอก วางกระเป๋ารถเข็นใช่ไหม ขึ้นมากระโดดเกาะ ขึ้นมากระโดดเกาะบนกระเป๋าเดินทาง เออใช่
แล้วก็ข่วน
พอ ข่วนกระเป๋าฉันไม่พอ ฉันเปิดชุดใช่ไหม ไปหยิบถุงวิกอะมาขยำขยำเล่นน่ะ เออ แล้วจนวิกเกือบพังอะคือแบบโมโหมากอะตอนนั้นอะ คือโมโหจริงๆ แล้วไอเนี่ยเขาก็จะแบบรักแมวเขามากไม่ยอมให้แตะต้องอะไรไม่ได้เลย แต่ว่าแบบแล้วไม่พอพอหยิบขยำวิกเสร็จใช่ไหมฉันก็เอาวิกออกมาใส่เออใส่ใส่แล้วเอาวางไว้ถ่ายรูปปุ๊บ ขึ้นไปเล่นบนวิกแบบโอ้โห สุดยอดเลยค่ะ คือวิกแบบพันกันเละไปหมดเลย สุดจริงๆอ่ะดูดิดื้อมาก
คืออะไรมันก็แค่ดม
อ่ะมีวีรกรรมอะไรอีก
เนี่ยมันจะชอบแบบเล่นขยะเป็นแมวที่แปลกมากเล่นขยะ แบบชอบเล่นขยะมากโดยเฉพาะที่แบบมันชอบเข้าไปคุกตัวในเขาเรียกอะไรนะฮะที่โกยขยะ
อืม
เข้าไปคุกแล้วแบบวันนั้นเพิ่งอาบน้ำให้แล้วแบบอาบน้ำเสร็จปุ๊บแล้วไงฮะไปนั่ง ในอะไรฮะเขาเรียกไปนั่งในที่โกยขยะ โอ้เป็น
ต้องขออภัยเสียงหมานะคะ คือหมาเพิ่งทำหมันแล้วแบบเออมันกลัวโดนทิ้งอ่ะเนาะเหมือนเราเอาแบบแมวมารีวิวมันก็เลยกลัวโดนทิ้ง
ดูสีสิตัวนี้สีเทามีลายด้วย เนี่ยบนหัวมันมีลายป่วงหรือแมลงสกาลับอะไรนะตัวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันพันธุ์อะไรนะน่าจะเป็นพันธุ์ไทย พ่อแบบแถวนี้เราก็มีแมวอยู่หลายตัวนะครับ แมวที่เก่าที่สุดก็มิ่งขวัญเอาเดี๋ยวคราวหน้าไปรีวิวมิ่งขวัญไหม
อืม อืมแม่อุ๊ยต้องรีวิวมิ่งขวัญ
มิงขวัญนี่อายุพอแบบน่าจะแก่กว่าผมแค่ปีหรือ 2 ปีเองอะ
เกิด ไม่มิ่งขวัญอะพี่เกิดมาพี่เจอมันแล้ว
จริงโอ้โห
โอเคค่ะงั้นวันนี้นะคะบอสก็ขอจบคลิปการรีวิวแมวแต่เพียงเท่านี้นะคะซึ่งวันนี้ก็ต้องแบบ จบแค่นี้เนาะเพราะว่าแบบหมากวนตลอดเวลาเลยนะคะ
มาเสพ ยังอยู่ครับยังอยู่ ไม่เชื่อให้เขาดูไหม
เดี๋ยวให้ดูหมานะคะทุกคน
นะครับแต่อีกตัวหนึ่งไม่ร้อง
นี่นะคะ อีกตัวหนึ่งนอนตรงนู้นนะคะเพราะว่าน้องเพิ่งทำหมันนะคะนี่สลบเลยนะคะต่อแบบลองเรียกหาเราตลอดนะคะสงสัยคือแบบ
น้องเขาก็เหมือนแบบยังขยับตัวไม่ได้มากเพราะว่ายังเหมือนแบบยังเมายา
ซึ่งแบบพลาดมากเมื่อเช้าฉันตื่นสายก็เลยไม่ได้ทำคลิปทำหมันหมา ดู โอเคค่ะงั้นวันนี้นะคะบอสกับวินก็ขอจบรายการสองพี่น้องคตปลอมแต่เพียงเท่านี้นะคะงั้นวันนี้นะคะก็ไปแล้วนะคะกับการรีวิวน้องแมวนะคะ
สวัสดีครับ
I don't wanna go to school tomorrow, I can't study thinking about you. And you know I always do.